Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีวิธีการจัดบอสกวางแบบง่ายสุดๆ มาฝากเพื่อนๆกันครับ เผื่อเพื่อนคนไหนเนี่ยจัดมันด้วยความยากลำบาก เอาวิธีผมไปใช้รับรองว่าทุกคนสามารถที่จะฆ่าบอสกวางได้ทุกคนครับ มากันที่ setup แรกกันเลย วงกลมสีฟ้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยคือชิ้นส่วนโครงกระดูกที่เพื่อนๆจะขุดได้จากหินเอ่อแล้วก็จะสุ่ม drop จากในถ้ำนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรังของแมงมุมหินที่อยู่ในถ้ำเอามาสักหกชิ้นแล้ววางลักษณะแบบนี้ ส่วนวางลักษณะแบบไหนอย่าไปซีเรียสมากครับ วางมันให้ใหญ่กว่าตัวกวางก็พอแล้วครับ ต่อไปเป็นช่องสีแดงที่ลากลงมาแบบนี้เนี่ยคือช่องของลำตัวของบอสกวางที่จะสามารถเดินผ่านช่องนี้ได้ วางให้ใหญ่พอที่บอสกวางสามารถเดินผ่านช่องนี้ได้ แต่กวางลูกมันสองตัวเนี่ยเดินออกมาไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสครับ เอ่อใหญ่หน่อยนึงไม่เป็นไรแต่เล็กหน่อยไม่ได้นะ เดี๋ยวทั้งหมดนี้ถ้าเล่นให้ดูแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจครับ ส่วนสีเขียวที่ผมวงไว้เนี่ยคือพืชตาเอาไว้ทำอะไร เพื่อป้องกันไม่ให้บอสกวางเนี่ยเวลาเข้าสู่เฟสสองแล้วกระโดดตบเราแล้วมันจะแล้วเราวิ่งหนีเนี่ยมันจะออกนอก สกรีนไปคือ off screen ไป แล้วมันอาจจะทำให้กวางที่เราเซตเอาไว้เนี่ยหลุดออกมา แล้วคราวนี้มันจะงานเข้าเราก็เลยพยายามที่จะวางพืชตาเอาไว้เพื่อไม่ให้บอสกวางเนี่ยออกออกจากพื้นที่ตรงจุดที่เราเซตเอาไว้ เอาเถอะครับยังไงมาดูของจริงกันดีกว่า จะเข้าใจง่ายกว่าที่ผมจะมานั่งอธิบายแบบนี้อ๋อผมลืมบอกไปการต่อสู้ครั้งนี้ผมจะใช้หมวกหมูแล้วก็เกาะหินอ่อนเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับผมยืนสดเลยพลังชีวิตนี่แทบจะไม่ลดเลยง่ายๆสบายๆไปดูกันครับ เดี๋ยวขอดูก่อน
โอเค
มาอย่างมันมาแล้วน้อง
มาเลย เดี๋ยวฉันขอดูหน่อย เออ
ให้มันมา ให้มันมานี่
เดี๋ยวดูดิเออเธอเดินตรงกลางเธอเดินตรงกลางโอเค
ให้มันเดินมา
โอเค ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องนั่นแหละจ้ะ
ถูกต้องถูกต้องมันเยี่ยมตรงนี้ผมขออธิบายเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อนๆจะสังเกตว่าบอสกวางเดินมาติดพืชตาแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะจุดกองไฟร้อนกองไฟเย็นอยู่ใกล้ๆแล้วก็ค่อยๆที่จะทำอาหารหรือว่าคราฟของก็ได้เพราะว่าบอสกวางก็จะยืนติดอยู่อย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆไม่เดินเข้าไปตีมันเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
นั่นแหละเอาเลย
ให้มันอยู่อย่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึงขอเปลี่ยนก่อนใจเย็นได้ไปเอายัง
กลัวมันอ่ะ ไม่หลบด้วยไม่หลบด้วยอ่ะทำไม
ไม่หลบวะ ทำไม
เอาสิ
ฮะฆ่าฆ่าวาลี่ฉันฆ่าวาลี่ฉันก็ต้องโดนอย่างนี้แหละชีวิต
แก้แค้นนี่คือเป็นการแก้แค้น
เฮ้ยมันมาแล้วเดี๋ยวก่อนรอมันก่อนเดี๋ยวพี่ เมื่อเรียกแคมปัสออกมาแล้วเนี่ยให้ใช้ขุยหลับเป่าให้มันหลับแล้วก็ฟาดทีละตัวพอแคมปัสตายหมดแล้วแล้วก็ยืนสดมันเหมือนเดิมก็ได้ครับ
โอเค
เอาเลยเอาเลยต่อ ต่อเลยต่อเลย อย่าไปฟันในนั่นนะอย่าไปฟันนั่นนะ อย่าไปฟันพืชตานะ
พี่ไม่มาลูกตาพี่คลิกที่ตัวมัน
โอเคโอเค โอ้โหอะไรวะเฮ้ย
อ้าว ก็แค่นี้เองอะทำไมอะ
เฮ้ยยังยังยังมันเกิดใหม่มันเกิดใหม่
ไอ้ไอ้ไอ้ปิ๊กเตอร์กับแก้วทำโอ้ยทำตาย
อุ้ยเธอใครไปฟันพืชตายกันเนี่ย
เฮ้ยเด็กไอ้โอ้ยฉันนี่แหละไปฟัน
โหเธอฟันอีกแน่นอนชัวร์
ได้ อ๋อนี่คือข้างข้างเหรอ
นี่อีกร่างหนึ่งอีกร่างหนึ่ง
ไม่เป็นไรฉันใส่ฉันใส่นั่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าหนีก็พออย่าหนีก็พอ
กับอ่อนนะ ไม่อะไรจะไม่ก็ช่างมันเถอะนะ
เรียบร้อยแล้วโถอะไรวะเฮ้ย
เอ้ ย ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วหนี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 น้องหนีก่อนไอไอไฟไฟมันโดนอะไรวะ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.